Is this the real life?
Get me out of here, Donald, please.
เรื่องน่ารู้ก่อนดู Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้าย Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้ายกำกับโดยเดวิดเอเยอร์ผู้กำกับสายเข้มข้นที่กำกับมาแล้วทั้ง Street King ที่แสดงนำโดยคีอานู รีฟหนังตำรวจสายตรวจของแจ็ค กิลเลนฮาว End of Watch Sabotage ที่แสดงนำโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และหนังสงครามรถถังของแบรดพิตต์อย่างเรื่อง Fury
Was this
โจ๊กเกอร์คือหนึ่งตัวละครที่หลายคนจับตามอง ที่คราวนี้ได้จาเร็ดเลโตมาแสดงนำในบทนี้เจ้าตัวได้แรงบันดาลใจในการแสดงเป็นโจ๊กเกอร์ครั้งนี้ มาจากโจ๊กเกอร์การ์ตูนในเวอร์ชัน Arkham Asylum A Serious House on Serious Earth
All of that chit-chat's gonna get you hurt.
ก่อนจะมาถึง Suicide Squad ฉบับภาพยนตร์ครั้งนี้ ทีมพลีชีพมหาวายร้าย เคยปรากฏตัวมาแล้ว 2 ครั้งใน Smallville ในปี 2001 และในซีรีส์ Arrow ในปี 2012 หลังจาก Batman vs Superman เคยเปิดตัวด้วยคำวิจารณ์แบบใจหายใจคว่ำมาแล้ว งานใหม่ของ DC ครั้งนี้ยังคงเปิดตัวในแบบเดียวกัน กับการเปิดตัวด้วยคำวิจารณ์ในเว็บมะเขือเน่าแบบไม่ค่อยสู้ดี งานหนังฟอร์มยักษ์ที่เต็มไปด้วยนักแสดงระดับแม่เหล็กครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร จาเร็ดเลโตจะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับตัวละครโจ๊กเกอร์ได้หรือไม่ และคะแนนวิจารณ์ที่ออกมาก่อนหนังจะเข้าฉายมันหมายความว่าอย่างไร นี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้ Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้าย
เนื้อเรื่องไม่ได้สลับซับซ้อนครับ เนื้อเรื่องดูง่าย 1 2 3 เรียงตามลำดับแหละ ใครจะไปดูโจ๊กเกอร์อาจจะผิดหวังทั้งในเรื่องของตัวจาเร็ดเลโตเอง ผมว่าทำได้ดีน้อยกว่าฮีทเลเจอร์เยอะเลยอะ
เราโอเคกับมันคือดูได้เรื่อยๆ โดยรวมไม่ใช่ว่าแบบไม่ดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยดึงดูด ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
เราชอบตัวละครผู้หญิงของเรื่องนี้ฮาร์ลีควินมันแบบมันบ้าดิแล้วเรารู้สึกว่าเออเจ๊แกกวนตีนดีจังมุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตามความรู้สึกเลยเนี่ยดู Suicide Squad สนุกกว่าดู Batman vs Superman หนัง DC เรื่องนี้มีตัวละครเยอะ พอมีตัวละครเยอะเนี่ยเขาจะแบ่งให้ใครเด่นตรงไหนยังไงบ้างเนี่ย มันก็เลยดูตะกุกตะกักพอสมควร Suicide Squad เป็นหนังที่ดูแล้วก็เพลิดเพลิน สนุกสนานน่าติดตามอยากรู้ว่ามันจะไปลงตรงไหนได้ฉะนั้นสำหรับหนังเรื่อง Suicide Squad เต็ม 10 ผมให้
7 คะแนนครับ
7 คะแนน
7 คะแนนครับ
การันตี feedback
จากการการันตีภาพยนตร์เรื่อง Suicide Squad กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาอ่าน feedback จากที่หนังที่เราได้การันตีไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือเรื่อง
มหาลัยเที่ยงคืน
มหาลัยเที่ยงคืนมีคนเขียนคอมเมนต์มาด้านใต้ YouTube นี้เป็นคอมเมนต์ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันคอมเมนต์แรกคือ
หนังน่าดู
หนังน่าดูมึงก็ไปดูสิคะ
อันที่สองอยากให้หนังได้100 ล้าน
ไม่มีทางอ่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ จากคุณ
ทิติวันแซ่ลีนะจ๊ะ บอกว่าไปดูมาแล้วค่ะ สนุกมากเลย อยากไปดูรีวิวพวกนี้เลยค่ะ
อีเนี่ยชอบด่าหนังครับ
ไม่จริง
เวลาจะด่าใครเนี่ยด่าอีนี่เป็นหลักนะครับ เพราะมันชอบด่าหนังชาวบ้านเขา
บอกว่าไม่สนุกแต่หนูไปดูมาแล้วโคตรสนุกเลย
แสดงว่าสนุกมาก มีบุญมากที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วสามารถสนุกได้ขนาดนั้น
แล้วก็บอกว่าหัวเราะเกือบทั้งเรื่องเลยค่ะ ผีน่ากลัวมากเลย น่าจะเป็นกำลังใจให้คนทำหนังนะคะ
โดยเฉพาะพี่โทนี่เขาขีดมาอย่างนี้ครับ เขาขีดเส้นใต้มาสองเส้นว่าโดยเฉพาะพี่โทนี่ทำไมอ่ะ
เล่นดีที่สุดเลยค่ะ ลืมภาพพี่ทศในละครเรื่องลายหงส์ไปเลยจ้ะ
ใครคือพี่ทศ
ไม่ได้ดู
นี่คือคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในเรื่องมหาลัยเที่ยงคืนนะครับ ฉะนั้นแล้วใครดูการันตีการรีวิวหนังของเราไปเรียบร้อยแล้ว สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube นี้ได้นะครับ จะด่าอีนี่ จะด่าอีนู่นและจะด่าไอ้คนนู่นก็ได้นะครับ
พี่อย่าชี้เป้า
ไม่ต้องชี้หรอก ด่ากันมาได้พูดถึงกันมาได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันที่นี่นะครับ จะได้ตอบกัน และนี่คือทั้งหมดในการตอบ feedback จากเรื่องมหาลัยเที่ยงคืนนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาฝากความเห็น แล้วเรามาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็กด subscribe อะไรกันไปด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ